แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้ก็จะมีแนวรับช่วง เก้าหกเก้าเก้า แล้วก็ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด นะครับ ในช่วงของโซนด้านบนนะฮะอันนี้ผมอัปเดตขึ้นมาใหม่ใน Telegram เมื่อวานนะครับ จุดเฝ้าระวังนะครับก็จะมีช่วงโซน supply ที่ผมให้ไว้ตรงนี้นะ หลังจากที่กราฟเข้าโซน supply แล้วเนี่ยเขาไม่ได้มี confirm นะตรงนี้อาจจะมี reject แต่ว่าไม่ได้มีแท่งเทียนกลืนกินแต่อย่างใดนะครับหรือถ้าใครเข้าแบบ reject เนี่ยอาจจะแพ้ได้นะตรงนี้นะครับแล้วก็จะ แล้วก็หลังจากนั้นกราฟราคาก็มา test ช่วง สองเจ็ดสองห้า นะครับกราฟราคาก็ลงมาระยะหนึ่งนะตรงนี้ ผมก็ได้ออเดอร์มา ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย จุดนะครับตรงนี้นะ หลังจากนั้นกราฟราคาก็ sideway ออกข้างนะครับตรงนี้ผมอัปเดตแผนเข้าไปว่ารอเบรกนะครับกราฟราคามันก็กวาดขึ้นกวาดลงเลยนะตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็พักตัวลงมานะครับผมได้มีการอัปเดตเข้าไปนะว่าผมมีโซนนะครับรออยู่นะตรงนี้นะครับช่วง สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด ถึง สองเจ็ดหนึ่งสอง นะครับก็คือโซนโซนนี้เลยนะฮะ หลังจากผมอัปเดตเข้าไปแล้วกราฟก็ลงมา test นะครับแล้วก็ขึ้นยาวเลยนะฮะ เป้าหมายของผมก็คืออ่าผมมองไปที่ high เดิมก่อนนะครับ high เดิมเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับแล้วก็เป้าต่อไปก็จะเป็นอ่าสองอ่าสองเจ็ดสามสามถึง สองเจ็ดสามเก้า นะครับอ่าอันนี้อีกโซนหนึ่งตรงนี้ผมก็ได้ sell ระยะสั้นลงมานะครับ อ่าผมอัปเดตใน Telegram ทุกโซนนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น setup ที่ผมวางไว้นะครับก็ขึ้นยาวเลย อ่าช่วงนี้นะ สามสามถึงสามเก้า นะครับผมก็ได้ออเดอร์ sell ชุดนี้นะครับ test สามเก้าแล้วมี pattern กลับตัวนะครับใน time frame เล็กตามนี้เลยนะผมก็ได้ sell มาระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นกราฟราคาก็กลับไปชนหน้าทุนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเก็บกำไรไปบางส่วนแล้วนะฮะ ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานเนาะเดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้ม ปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ อ่าในโซนนี้นะครับผมลบออกก่อน อ่ะโอเค โซนด้านบนนะครับ โซนที่น่าสนใจนะ ผมสนใจโซนนี้นะครับหนึ่งโซน ประมาณ ห้าสิบแปด นะครับ สองเจ็ดห้าแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ ถึงประมาณ สองเจ็ดหกสี่จุดหกห้า นะครับ ถ้ากราฟขึ้นมาแล้วเนี่ย เราดูสัญญาณกลับตัวชุดนี้ได้นะครับ เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ กราฟราคาขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะมี reaction กับโซนนี้ได้นะครับ อ่าตอนนี้กราฟก็กำลัง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ปรับตัวขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อ่าโอเค ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไร บ่งบอกนะครับ ว่ากราฟเนี่ยเขาจะปรับตัวลงนะฮะ เราก็เทรดไปตามแนวโน้มนะครับ หา demand ในการ เฝ้ารอนะครับ รอการ retest นะฮะ ในโซนแรกนะครับ demand โซนแรกนะผมมองเป็นโซนนี้นะ อ่าผมมองเป็นโซนนี้นะครับ ตรงนี้ผมมองเป็น liquidity นะครับ รอโดนกวาดในอนาคต ชุดนี้ถ้าผมจะ buy นะครับ ตรงโซนช่วงนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ ที่น่าสนใจนะอ่าไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็จะมีแค่โซนนี้นะครับที่น่าสนใจ โดยประมาณอยู่ที่ราคาโดยประมาณอยู่ที่ สองเจ็ดสี่ห้า ถึง สองเจ็ดสี่สอง นะครับ ถ้ากราฟพักตัวลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะดูสัญญาณกลับตัวตรงตรงนี้นะครับ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวเราก็จะหาจังหวะในการเข้า buy ต่อขึ้นไปตามแนวโน้ม ของโครงสร้างนะครับ แต่ถ้าหลุดโซนนี้ได้นะครับ ผมจะมีเป้าหมายต่อไปนะครับ เป้าลงต่อไปที่ ราคาช่วงนี้นะ ผมเล็งไว้ประมาณนี้ ถึงโซนด้านล่างนะครับ สองเจ็ดสองห้า ถึง สองเจ็ดสามสอง นะฮะ โซนอาจจะกว้างนิดนึงนะ ประมาณ หกร้อย จุดนะครับ หกร้อย จุดก็ ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ากราฟลงมาเนี่ยเราต้องดูสัญญาณกลับตัวอยู่แล้ว เราไม่ได้เข้าแบบที่กรอบโซนเลยซะทีเดียวนะฮะ เราต้องรออ่าเราต้องรอการฟอร์มตัวนะครับ อาจจะมีการเสียโครงสร้าง หรืออาจจะมี engulfing ใน time frame เอ็ม ห้า หรือ สิบห้า นะครับเป็นสัญญาณกลับตัวให้เราได้เข้าเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้น่าสนใจนะครับในการดู confirm buy นะครับ อีกหนึ่งโซนนะ ตรงนี้มีอะไรบ้างก็จะมี demand แล้วก็ demand flip fair value gap นะครับออยู่โซนนี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น โซนเนี้ยมีโอกาสนะครับที่จะโฮราคาได้ระยะหนึ่งเลยนะครับ กรณีโซน สองเจ็ดสี่สอง ถึง สี่ห้า นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าลงมาแล้วนะครับ เรามี confirm buy แล้วเราอาจจะ buy ไปได้ระยะหนึ่งแล้วกราฟลงมา เอส แอล ทำลายโซนนี้ได้เนี่ย ผมจะมองเป้าหมายต่อไปเลยนะอ่าหาจังหวะในการ ย่อแล้ว follow sell นะครับ ผมจะ buy at sell ลงไปที่ โซนด้านล่างเลยนะฮะ อ่าคาดหวังโซนด้านล่าง ถ้าอ่าถ้าได้ราคาดีๆ บนนี้นะครับ เป้าแรกเนี่ยอาจจะมองที่ low เดิมก่อนนะ low นี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเหลือบางส่วนเราก็ลุ้น สองเจ็ดสามสอง นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอัปเดต เส้นต่างๆ พวกนี้นะครับ ลงเข้าไปใน Telegram นะครับจะได้รู้ว่าเราควรจะรอที่จุดไหนกันบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ